เย้ นะแหมดูเพลงนี้ที่ไรแล้วก็เศร้าสลดนะฮะแหมชีวิตของคนที่ต้องปล่อยความรักของตัวเองออกไปนะครับแต่ผมไม่มีนะฮะไม่มีเพราะเราไม่รู้จะปล่อยใครนะเราไม่มีให้ปล่อย เศร้ากว่านะฮะ <coughs> เอาละนะฮะมาสู่ช่วงนี้ครับนะฮะช่วงนี้จะเรียกว่าเป็นช่วงที่แบบ พี่รุจไม่เคยจัดมาก่อนก็ว่าได้นะฮะแล้วก็อยากจะลองได้เล่นกับคนอื่นดูนะครับเอาละนะฮะชื่อช่วงนี้นะครับเป็นเกมครับนะฮะเกมที่ชื่อว่า แต่งเพลงให้หน่อยเซ นี่ เอาละนะฮะจะเป็นเพลงอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูจากภาพนี้กัน นี่ครับ <coughs> อะไรเนี่ยนะฮะเพลงนี้คือ ประโยคบอกเลิกนะครับของพี่โรสศิรินทิพย์นั่นเองนะครับมันไม่ใช่ประโยคบอกเล่าธรรมดาเท่านั้นแต่มันคือจุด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 ที่ให้กัน ใช่ไหม นี่ครับ นี่นะฮะก็นะฮะหลายๆคนอาจจะได้เห็นนะครับว่า ในช่องว่างนะที่เว้นไว้ให้เนี่ยนะฮะ มันสามารถจะเป็นคำอะไรก็ได้นะครับถ้าหากว่าเรามีความสร้างสรรค์นะเรามีความ create มากพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าแฟนๆของ Music Request เนี่ยนะฮะทุกคนเป็นคนที่มีไอเดียนะฮะแล้วก็มีกลิ่นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะขอแบบไม่ธรรมดาขอแบบ ไม่เอาแบบไม่เอาเนื้อเพลงตรงๆอ่ะไม่เอาได้ไหมคือแบบใครๆก็แต่งได้เอาแบบว่า create มาจากก้นบึ้งของหัวใจนะครับสมมุติว่าวันนี้เนี่ยไปกินส้มตำมาแล้วทำให้ท้องเสียนะอยากจะเขียนอะไรที่มัน เข้ากันนะครับกับประโยคนี้ก็เขียนมานะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันในช่วงหน้านะครับใน Facebook นะครับซึ่งตอนนี้นะเราก็จะให้เวลาทุกคนหนึ่งเพลงครับก็คือหนึ่ง เอ็ม วี ครับกับเพลงเพลงนี้ คนได้ลองแต่งเนื้อกันนะครับกับเพลงที่ชื่อว่าประโยคบอกเลิกครับจากพี่โรสศิรินทิพย์ครับผมไปฟังกัน เย้ นะฮะนั่งดู เอ็ม วี เพลงนี้นะนะแล้วก็หดหู่ใจนะครับกับวัยรุ่นสมัยนี้นะฮะมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครจะมีความรักนะครับก็อย่าลืมนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็คิดดีๆนะครับนี่นะฮะส่งตรงมาจากคนที่มีประสบการณ์สูงมากอย่างพี่รุจนะครับ นะฮะนะฮะตะกี้นี่พยายามมองหาพี่โรสอยู่นะว่าพี่โรสอยู่ไหนนะ สุดท้ายได้มาเห็นตอนท้ายนะครับประมาณสามวินะฮะเท่านั้นแหละนะครับก็ถือเป็นบุญกรรมมากนะครับที่ได้เห็นนะฮะ ไม่ <laughs> ได้เจอกันนานแล้วนะครับเอาละนะฮะเรากลับเข้ามาสู่นะครับรายการของเรานะครับก็คือ Music Request นะครับต้องบอกว่า <coughs> อ๋อ แหม <coughs> ช่วงนี้เนี่ยนะฮะติดคอตลอดเวลานะครับเป็นความรักติดคอ นะเอาละนะเดี๋ยวเรามาดู Facebook กันนะครับว่า หลายๆคนเนี่ยนะแต่งเพลงกันเข้ามาว่ายังไงบ้างครับพี่รุจขออนุญาตนะครับเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับเพราะพี่รุจสายตาไม่ค่อยดีครับวันนี้แว่นก็ไม่ได้ใส่นะครับไหนดูซิ นี่มาแล้วมาแล้วขอดูซิดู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  นะฮะอ่ะกรุ้งกริ้งกระดิ่งแมวนี่มันเกี่ยวอะไรฮะนะฮะประโยคบอกรักนะครับ ความจำที่ลืมไม่ได้ มันร้องไงอ่ะ ประโยคบอกเลิกค่ะอ๋อแต่มันไม่ใช่ประโยคบอกเล่าธรรมดาเท่านั้นมันมันคือไข้หวัดอยู่ ประโยคที่ตั้มบอกรักที่ให้ ที่ให้เขาไปที่ให้เขาใช่ไหมนี่มีบอกรักกันด้วยนะนี่ความรักที่เธอมีให้มันมากขึ้นทุกวันเป็นความเจ็บปวดที่งดงามสมาคมไวไวแท็กนี่คืออะไรฮะ นะฮะ ความเจ็บนะฮะเธอเท่านั้นแต่มันคือกางเกงในที่ให้กันใช่ไหมอันนี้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 ชอบเออกดกดถูกใจให้หน่อยสิกดถูกใจให้ด้วย
พี่เปียกพี่เปียกบอกให้กดให้หน่อย
เออ
กดถูกใจกด
อ่า ประโยคบอกเลิกอันนี้รู้แล้วนะฮะอันนี้ไม่เอานะฮะประโยคคำถามไม่เอาแต่มันคือข้าวสวยที่อะไรให้ฉันกินกับน้ำปลา มันไม่เกี่ยวแต่มันก็มันก็โอเคนะแต่ว่า มันเหมือนแบบว่าเวลาแต่งเพลงเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าคำคล้องจองกันนะครับที่แบบว่าอ่านแล้วแบบสัมผัสเอออะไรอย่างเงี้ยนะมีไหมมีไหมขอดูอีกสักอันหนึ่งหน่อยสิปึ๊ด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 หมดแล้วเหรอโหส่งมาน้อยจัง นะฮะ <coughs> แต่คือตะกี้กดถูกใจไปด้วยนะฮะนะฮะอย่าลืม add add friend น้องเข้าไปด้วยนะฮะแล้วส่งข้อความไปด่าที <laughs> ล้อเล่น นะฮะเอาละนะฮะเราก็ ถือว่าเป็นเกมสนุกๆนะครับให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะครับเอาล่ะนะเรามาดูกันนี่ครับนี่เลย box set นะครับนี่เลยครับ เป็น box set นะครับจากต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ที่เป็นละครที่ดังมากตอนนี้นะฮะเพราะว่า หลายๆคนก็ติดกันงอมแงมเลยทีเดียวนะครับนอกจากพระเอกและนางเอกหน้าตาดีแล้วนะครับเขายังมี box set ออกมาด้วยนะครับนี่เลยครับ The Rising Sun นั่นเองนะครับเราจะมี นี่ครับเป็น box set นะครับ ซี ดี และ ดี วี ดี นะครับรวมถึงเสื้อนี่ครับก็ต้องบอกว่า วิธีการที่จะได้ไปเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าไม่ยากนะครับแค่ส่งคำว่านะส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับคำว่า The Rising Sun เข้ามานะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่หกสี่สองแปดแปดแปด นะครับเราก็อาจจะมีโอกาสลุ้นนะครับได้ box set ตรงนี้ไปนะครับแต่ว่านะฮะใครที่นะครับนะประกาศผลใช่ไหมประกาศผลนะครับวันที่สามตุลาคมนี้ครับนะฮะแต่ว่านะฮะถ้าใครที่อาจจะส่งมาปุ๊บอุ๊ยอาจจะไม่ได้หรือว่าอาจจะ ไม่มีลุ้นที่จะได้เนี่ยนะฮะก็มีโอกาสครับนะฮะง่ายๆเลยนะครับก็ไปสั่งจองนะครับได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับทุกสาขานะครับแล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บุ๊กสไมล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าโทรสั่งซื้อได้ที่เฮ้ยไม่ใช่นะโทรสั่งซื้อ ซี ดี และ ดี วี ดี นะครับเพลงประกอบละคร The Rising Sun นะครับได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก เก้า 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 นะครับหรือคลิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิมเมจิน ดอท ขีด direct dot com นะครับนี่นะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะครับ Imagine Direct ด้วยนะครับที่แหมให้โอกาสพวกเรานะครับได้มีโอกาสรับ box set ดีๆแบบนี้ไปนะครับต้องบอกว่าละครอาจจะใกล้จบแล้วจบยัง ยังไม่จบนะครับแต่ใกล้จบแล้วนะครับแล้วก็ใครได้ box set นี้ไปแสดงว่ายัง in trend อยู่นะนี่นะครับเอาละนะเดี๋ยวเราไปฟังอีกหนึ่งเพลงนะครับก่อนที่ช่วงหน้านะเราจะมา โทรศัพท์ phone in กันนะครับเพลงนี้นะฮะคือเพลงอะไรครับขอดูหน่อย นะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนไม่โกหกใครนะครับเรามองไม่เห็นเราก็เดินไปดู cue card นะครับเอาละนะฮะวันนี้นะฮะเราจะส่งเข้าไปเพลงนี้ก่อนนะครับเพลงที่หลายๆคนน่าจะได้ฟัง กันไปบ้างแล้วนะครับกับสองสาวนะครับที่ต้องบอกว่าเสียงดีมากๆแล้วก็ตอนนี้เขามีอัลบั้มใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็เขาเรียกว่าเปิดอัลบั้มใหม่ของเขานะครับด้วยเพลงที่มีจังหวะนะฮะแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นนะครับแต่ปกติจะเป็นเพลงเศร้าไงนะครับเอาล่ะไปฟังเพลงนี้กันนะครับกับเพลงที่ชื่อว่าเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันครับจากนิวจิ๋วนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาโฟนอินกัน